เจอกันอีกแล้วนะครับทุกคนกับทางร้านของเราเป็นร้านขายกางเกงยีนลีวายมือสองนะฮะขายเฉพาะรุ่น 501 รุ่นเดียวเท่านั้นไม่ได้ขายรุ่นอื่นเลยนะฮะรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ชอบนะครับเป็นรุ่นยอดนิยมด้วยนะฮะมาดูกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 ตัวนี้มีคุณสมบัติพิเศษกว่าทุกตัวที่ขายมานะครับลูกค้าทุกคนเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ ได้รับฟังกันว่ามีคุณสมบัติพิเศษยังไงบ้างนะฮะกางเกงตัวนี้รหัส 180 ขนาดตามป้าย W34 L 30ขนาดวัดจริงเอว 35 ยาวทั้งตัว 39.2 ปลายขา 7.2 Made in ตุรกีกางเกงตัวนี้ราคา 3,500 บาท ซึ่งมีน้อยมากนะครับทุกคน เราจะสังเกตเห็นได้ว่าป้ายประเกนนะครับ จะมีขนาดใหญ่กว่า กางเกงทั่วไปมากเลยนะฮะ แล้วก็ป้าย เป็นป้าย Red Tab อย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ จะสังเกตเห็นว่าป้ายธรรมดาทั่วไปจะเป็นแบบนี้ ตัวนี้จะใหญ่มากนะครับ แล้วก็ตัวนี้ป้าย Red Tab ก็เช่นกันครับ จะใหญ่จะมีความใหญ่กว่า Red Tab ทั่วไปแบบนี้นะครับ เนี่ยนะฮะ จะมีความใหญ่กว่ากันมากเลยนะครับ นี่คือคุณสมบัติพิเศษของกางเกงตัวนี้แต่มาจากโรงงานผู้ผลิตรีวายแน่นอนครับผม นะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะฮะที่เบอร์โทร 0961519525 งานปลายขาจะเป็นงานปลายขายิบแบบลูกโซ่นะฮะเป็นลูกโซ่เล็กนะฮะเป็นงาน super black สีดำแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับ กางเกงตัวนี้จะเป็นล็อต501 ST ST ก็คือจะเป็นทรงขากระบอกเล็กที่ปรับให้สอดคล้องกับยุคสมัยนั่นเองฮะจะเป็นทรงขากระบอกเล็ก โดยปกติแล้วกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 เนี่ยเขาจะเป็นทรงขากระบอกตรงนะครับ จะใส่แล้วโล่งสบายไม่อับเหงื่อแต่ด้วยสังคมปัจจุบันนี้นะฮะได้มีการพัฒนาแฟชั่นปรับเปลี่ยนมานะครับโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นทรงขากระบอกเล็กกันนะฮะเพราะฉะนั้นกางเกงยีนลีวายบางรุ่นบางตัวบางโรงงานผู้ผลิตก็ปรับเปลี่ยนทรวดทรงออกมาให้เป็นทรงขากระบอกเล็กเพื่อให้สอดคล้องกับยุคสมัยปัจจุบันนั่นเองนะครับ เนี่ยนะครับจะเป็นป้ายขนาดใหญ่ซึ่งหาน้อยมากนะครับ แล้วก็สวยมากนะครับมาจากโรงงานผู้ผลิตโดยตรงนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Red Tab Red Tab Big E ตัวใหญ่อย่างนี้นะครับ สวยๆเลยเทพๆเลยนะฮะตรงไซส์ท่านไหนไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งนะฮะกางเกงตัวนี้ ผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งนะฮะเป็นลีวาย super black เข้มๆนะฮะแล้วก็ จะมีคุณสมบัติพิเศษจะเป็นป้ายพิเศษจะเป็นป้ายฉลองอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะที่มีความใหญ่กว่ามาตรฐานทั่วไปนะฮะทั้งประเก็นและก็ Red Tab นะจะมีความใหญ่กว่ามาตรฐานทั่วไปทุกอย่างนะแต่เป็นเกงยีนลีวายมาจากโรงงานผู้ผลิตแท้ๆนะครับผม กางเกงยีนลีวายรุ่น 501 เนี่ยนะครับเขาจะเป็นงานกระดุมจะไม่มีงานซิปนะครับทุกคน เขาจะเป็นงานกระดุม แล้วก็จะเป็นรีวายพรีเมียมด้วยนะกางเกงตัวนี้จะเป็นพรีเมียมด้วยที่ป้ายตรงนี้นะฮะจะเป็นรีวายป้ายรีวายพรีเมียมมีคุณสมบัติพิเศษเยอะมากนะฮะ ราคา กางเกงตัวนี้นะฮะราคา 3,500 บาทนะครับแป๊บนึง กางเกงตัวนี้เป็นรหัส 180 นะครับผม ราคา 3,500 บาท made in ตุรกีเป็นงานตุรกีนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมดู ป้ายแคร์ต่างๆเพิ่มเติมกับทางแอดมินเราได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทร 0961519525 ยินดีให้บริการครับผม